ครับ ตอนเจอกันครั้งแรก ก็คือไปเจอกันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในเชียงใหม่แหละครับ ก็ไม่ได้ไปกินอาหารนะครับ ไปไงก็คงจะรู้กัน อ่า แรกๆ เหลียวไปที่โต๊ะโต๊ะหนึ่งก็เห็นผู้หญิงมากันหลายคนนั่นแหละครับ แต่มีคนนึงสะดุดใจมากต้องตาเลยทีเดียว ก็จริงๆผมก็ไม่ใช่คนใจกล้าอะไร เป็นคนขี้อายด้วยแหละครับ แต่ถ้าหากว่าวันนั้นปล่อยเข้าไป ผมก็คงคิดว่าชาตินี้ผมก็คงไม่มีแม่ของลูกผมแล้วแหละ ผมจึงตัดสินใจเข้าไปขอเบอร์เขาในคืนนั้นเลยครับผม
ครั้งแรกที่เจอกันก็รู้สึกเฉยๆ ไม่ได้คิดอะไร เขาเข้ามาขอเบอร์โทรก็แบบกลัวเขาเสียน้ำใจอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยให้เบอร์ไป แล้วก็ไม่ได้คิดอะไร ไม่ได้นึกว่าจะได้แบบสานสัมพันธ์ต่ออะไรอย่างเงี้ย
ครับ ออยเป็นคนเก่งครับ เป็นคนขยัน มีความสามารถสู้ชีวิต อ่า ผมคิดว่าสิ่งพวกนี้แหละครับ ที่จะเข้ามาเติมเต็มในชีวิตผม เวลาผมมีปัญหา มีอุปสรรคเข้ามา เวลาผมท้อแท้ ก็จะมีออยนี่แหละครับ ที่คอยเป็นกำลังใจให้ผม นี่แหละครับ ทำให้ผมคิดว่าออยคือคนที่ใช่สำหรับผมครับ
ที่รู้สึกชอบแล้วก็สนใจในตัวเขา เพราะเขาดูเป็นคนมีความพยายาม มีความสม่ำเสมอ พยายามที่จะติดต่อเรามาตลอดเลย ถึงแม้ว่าเราจะเงียบ เราจะไม่ตอบกลับ เขาเป็นคนที่ตื้อเก่ง อืม ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram ไลน์ อะไรอย่างเงี้ย เราจะคิดออกเลยว่าคนที่มาไลน์ให้คนแรกเนี่ย คิดว่าเป็นอิตานี่แน่นอน ก็เลยชอบแล้วรู้สึกสน เอ่อ ดูว่าเขารู้สึกสนใจในตัวเรามาก
ครับ นิสัยออยก็จะเป็นคนเรียบร้อย เงียบๆ แอบมีตลกปนมาบ้างครับ เป็นคนที่เอาใจใส่ดูแลครอบครัวดี เอาใจใส่ผมก็ดีมาตลอดเสมอต้นเสมอปลายแหละครับ แต่ไม่รู้ว่าหลังจากแต่งงานไป ไม่รู้จะเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่า ไม่รู้ว่าเขาจะคุมอำนาจทั้งหมดไว้ในมือเขาไหม ก็คงต้องติดตามกันครับ
ด้านนิสัยใจคอของท็อปเนี่ย เขาดูจากหน้าตาแล้วเป็นคน หน้าตาโหดๆเหี้ยมๆหน่อยนะ แต่ที่จริงแล้วเป็นคนใจดี เป็นคนที่ชอบสงสารคน แล้วก็ ที่สำคัญเนี่ยที่เราชอบก็คือเขาเป็นคนใส่ใจในรายละเอียดในตัวเรา อย่างเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย เวลาเราใส่เขาก็จะถาม แล้วก็สังเกตว่าเฮ้ยซื้อใหม่เหรอ หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันดูเหมือนว่าคนคนหนึ่งมีความใส่ใจสนใจในตัวเรามาก ก็เลยชอบเขาตรงจุดนี้
ครับสิ่งที่ยากในการปรับตัวเข้าหากัน ส่วนมากผมก็คิดว่าเป็นเรื่องของเวลาเลยครับ ซึ่งเราไม่ค่อยมีเวลาได้ตรงกันเขาก็ขึ้นเวรไม่เป็นเวลา แต่ผมก็คิดว่ามันไม่ใช่ปัญหาใหญ่สำหรับเราครับ เพราะเรามีเป้าหมายเดียวกันก็คือสร้างอนาคตร่วมกัน มีชีวิตครอบครัวที่มีความสุขร่วมกัน แต่ปัญหาที่ผมคิดไว้ในอนาคตก็มีเหมือนกัน นั่นก็คือเรื่องเงินเดือนของผม ที่ผมคิดว่าผมน่าจะโดนยึดทั้งหมดครับ <laughs>
สิ่งที่ยากที่สุดในการปรับตัวเข้าหากันก็คือการที่เรามีเวลาไม่ตรงกัน เขาทำงานเป็นวิศวกร ออยทำงานเป็นพยาบาล ก็จะมีเวลางานที่แตกต่างกันไป อย่างออยก็จะทำงานเช้าบ่ายดึกสลับกันไป หยุดเสาร์อาทิตย์เหมือนคนอื่นก็ไม่ค่อยจะมี แรกๆก็จะมีปัญหากันเวลาเขาโทรมา ไลน์มาไม่ได้อ่านมั่ง บางทีเขาก็น้อยใจมั่ง เราก็รู้สึก น้อยใจที่เขาไม่เข้าใจเรา แต่เมื่อได้คุยกันจริงๆ ได้ปรับความเข้าใจกัน สิ่งเหล่านี้มันก็ไม่ใช่อุปสรรคอีกต่อไปอะค่ะ ก็จะบอกว่าออยเป็นผู้หญิงที่ไม่ได้สมบูรณ์แบบมาตั้งแต่แรก ไม่ได้เป็นผู้หญิงที่เพอร์เฟกต์อะไร ไม่ได้คิดด้วยซ้ำว่าวันหนึ่งชีวิตจะได้เดินก้าวขึ้นไปบันไดอีกขั้นหนึ่งของชีวิต ก็คือการมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ วันหนึ่งเรา เดินคนเดียว แต่ต่อไปเนี้ยเราจะไม่ได้เดินคนเดียวอีกต่อไป จะมีผู้ชายคนหนึ่งมายืนอยู่ข้างๆแล้วเดินไปด้วยกัน ขอบคุณจริงๆที่เขาเข้ามาในชีวิต รักท็อปค่ะ
ออย ขอบคุณมากนะครับที่ทำให้มีวันนี้ ชีวิตนี้ท็อปไม่นึกเหมือนกัน ว่าท็อปจะได้เจอผู้หญิงที่สวยทั้งกาย สวยทั้งใจ สัญญาครับต่อไปนี้ท็อปจะเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดี จะดูแลออยดูแลลูก เราจะสร้างครอบครัวให้มีความสุขให้มากที่สุดครับ รักออยมากนะครับ
เดินคนเดียวมันอ้างว้าง บนทางที่ดูมืดมน มีใครมาเดินด้วยสักคน มีความสุขจนล้นใจ
วันที่เจอ กับความหนาว มีคนช่วยเราข้ามไป อะไรเดิมๆก็เริ่มใหม่ ปลายทางจึงดูสวยงาม
ทางเดินอาจไกลแสนไกล
จะไกลอีกสักเท่าไรไม่หวั่นเมื่อฉันรักเธอ
ทางเดินที่มันทอดยาวเต็มไปด้วยความรักของเรา เสมอ จับมือฉัน จับกันไว้ ให้เชื่อใจว่าฉันจะเคียงข้างเธอ สุขหรือทุกข์ ที่เราเจอ เธอและฉันมีกันและกันเรื่อยไป เราสองคน บนทางแห่งรัก จับมือฉัน จับกันไว้ ให้เชื่อใจว่าฉันจะเคียงข้างเธอ สุขหรือทุกข์ ที่เราเจอ เธอและฉันมีกันและกันเรื่อยไป เราสองคน บนทางแห่งรัก